ว่าพุทธานเชิญ ธรรมานเชิญ สังฆาเชิญ อัญเชิญบรมครูพระครูพราหมณ์ให้เสด็จย่าตาเยื้องอย่างเข้าสู่ณมณฑลสถานราชพิธี
เอาละครับผมอาจารย์เก่งรณกรตอนนี้ก็ยืนอยู่กับพี่ต่อนะครับผมผู้กำกับของ
เต้นล่าท้าฝัน Dream Dance
อ๋อเต้นละ Dream Dance นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผู้กำกับนะครับซึ่งผมต้องบอกนะครับผมก็เป็นผู้กำกับตัวน้อยของวงการที่กำลังทำภาพยนตร์เรื่องสาบร้อนเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งสองท่านนี้ก็เป็นนักแสดงในบท
ครับผม ครับ ครับผม ครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีครับผม
ของสาบร้อนนะครับผม นะฮะก็อยากจะคุยกับ พี่ต่อนิดนึงนะครับว่าเรื่องราวของภาพยนตร์มันเป็นยังไงบ้างของ
ครับ ก็เป็นการ เจอกันของโรงเรียนสองโรงเรียนซึ่ง
ครับผม
มีการจัดแข่งขัน เต้น
ครับ
ใช่ไหมของจังหวัดและตอนเนี้ย ทางจังหวัดเนี่ยตอนแรกเขาจะสรุปเลยว่าจะให้ทีมโรงเรียนที่เป็นอินเตอร์
อ่าฮะ
ไปเต้นทีมตรงนี้เขาบอกว่าไม่พอใจนักเรียนซึ่งแบบว่ามีนางเอกเนี่ย เป็นชอบเต้นใช่ไหมชอบเต้น
ครับ ครับ
เขาก็เลยบอกว่าทำไมต้องมีการให้โรงเรียนเดียวอ่ะทำไมไม่มีการจัดแข่งขันขึ้นมาล่ะ
อือฮึ
มันถึงเกิดการ
อ๋อ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมานี่คือมูลเหตุของเรื่อง
ครับ ครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็ถึงจะมาทุกอย่างมันคือแบบเป็น battle เนี่ยมีนู่นนี่นั่นนะเต้นกัน ทุกรูปแบบเลยอ่ะ
ครับผม
<laughs> เยอะมากหลายแบบเลยทั้ง
<chuckles> อ๋อ
B-boy ทั้งอะไรโอ้โหผมหลากหลายเลยครับหลากหลายเลย
อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของภาพยนตร์นะครับผมก็
ครับผมแล้วก็อยากจะให้ที่ มีเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกฝังเยาวชนให้เกิดการรักกัน
ครับ
เพราะเป็นหมู่คณะการรวมตัวกันเนี่ยนะพวกนี้ คือหมายถึงว่าเวลาเด็กมีอะไรก็มาปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ความคิดเห็น
ครับ
ว่าควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
มองกล้องนะคะมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม